สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะพ้อกับกระต่ายอีกแล้วค่ะ ใน Review Esan ค่ะ กลับมาพ้อกันกับสาวอุบลคนเดิมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะกระต่ายจะมาบอกต่อโลชั่นน้ำหอมที่แบบว่า พอต่ายได้ลองใช้อะ หอมหอม กลิ่นหอมติดผิว หอมละมุน หอมแบบ หอมอะคือหอมอีหลีค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นโลชั่นบำรุงผิวกายค่ะ เป็นโลชั่นน้ำหอมที่มาในรูปแบบซองจากแบรนด์ของ มุนอาเฮ้าส์ค่ะทุกคน ตัวนี้พิกัดเดิมเลยเขาจะมีขายอยู่เซเว่นใกล้ๆบ้านนี่แหละ ซึ่งพอหลังจากที่ต่ายได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่า ต้องเฮ็ดคลิปมาบอกต่ออะแล้วต่ายเชื่อเลยว่าถ้าไผเบิ่งคลิปนี้ของกระต่ายนะท้าให้ไปลอง คือนางหอมจริง หอมจริง หอมจังเลยค่ะ ซึ่งซองนี้เขาเคลมมาเลยบอกว่าเป็นเหมือน 2 in 1 ค่ะทุกคน คือหนึ่งเนี่ยเป็นโลชั่นบำรุงผิวกายที่เฮ็ดให้ผิวของเรานี่มีความนุ่ม ให้ผิวมีความชุ่มชื้นค่ะ 2 ก็คือเป็นโลชั่นที่แบบว่าให้กลิ่นหอมติดผิว ตรงนี้เขาเคลมมาบอกว่าผิวหอมติดทนนานค่ะ เสน่ห์ความหอมหวานซ่อนเซ็กซี่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ต่ายได้ลองใช้นางจะมีกลิ่นหอมแบบละมุนละมุนหอมดอกไม้หอมอ่อนๆ แต่ว่าก็จะมีความแบบ เซ็กซี่ขี้เล่นเล็กๆค่ะทุกคนคือแบบดีกลิ่นดีเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นอกจากจะเป็นโลชั่นน้ำหอมแล้วค่ะ เขายังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวของเราค่ะบ่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอน มีคอลลาเจน และก็มีวิตามินซีนำค่ะทุกคน เหมือนวิตามินซีกับกลูตาไทโอนเนาะเขาก็จะช่วยปรับผิวของเรานี่ให้มีความขาวขึ้น มีความกระจ่างใสขึ้นค่ะ คอลลาเจนก็จะเฮ็ดให้ผิวแบบ นุ่มเด้งหลังจากที่ต่ายลองใช้ต่ายลองใช้เบิดไปแล้ว1ซอง อันนี้เป็นซองที่ 2 ที่ซื้อมารีวิวให้เบิ่งกันค่ะ ถ้าเว้าในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสหรือยัง ยังบ่ได้รู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสเพราะว่าต่ายเพิ่งลองใช้ค่ะ แต่จุดเด่นที่อยากเว้าถึงคือกลิ่นนางหอมแรง กลิ่นหอมติดผิว แต่ว่ากลิ่นหอมติดผิว แต่ว่าบ่ได้ติดตลอดเบิดมื้อเดะหลังจากที่ต่ายลองใช้แล้วกลิ่นนางจะหอมติดผิวอยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะ หลังจากที่เราทาบำรุงผิวไปประมาณชั่วโมงนิดๆนี่ กลิ่นนางจะเริ่มแบบเริ่มเจือจางแล้วกลิ่นนางจะเริ่มหายไปแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าโดยรวมต่ายรู้สึกว่าประทับใจนะ บัดทีนี้มาเบิ่งเนื้อโลชั่นกันเนาะว่าเนื้อโลชั่นของเขาเป็นจั่งใดแหน่เนี่ยพอมาในรูปแบบซองคือแบบพกพาง่าย บางเทื่อไปต่างจังหวัดแบบอยากได้โลชั่นบำรุงผิวกายที่มันหอมๆอะบ่ต้องพกอิหยังหลายเลย ทั้งบำรุงผิวทั้งกลิ่นหอม จบตอบโจทย์อะมาเบิ่งเนื้อโลชั่นกันค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นโลชั่นสีขาวๆแบบนี้ แต่ว่าบ่ได้เข้มข้นแรงนะทุกคนแต่เวลาที่ทาลงผิวกายต่ายจะบอกว่า บางเบา มีความบางเบา เนื้อโลชั่นบ่ได้หนัก แล้วก็ทาลงผิวไปสักพักหนึ่งค่ะ นางจะมีความแบบซึมเข้าผิวแล้ว บ่แบบบ่เหนียวเหนอะหนะ บ่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญคือแบบเวลาที่ทาลงผิวไป กลิ่นนางจะเตะขึ้นจมูกเลย คือกลิ่นหอม หอมจริง หอมจัง ถ้าไผที่มักความหอมๆนะ ต่ายบอกเลยว่าห้ามพลาด ถ่ายลองอีหลีค่ะทุกคน ตัวนี้โลชั่นน้ำหอมของมุนอาเฮ้าส์ค่ะ ซองละ 39 บาท มีขายอยู่เซเว่นเด้อ ไผอยากลองกะไปลองเบิ่ง คือดีงามค่ะ อ่ะ คลิปนี้ไปแล้ว ก็มาบอกต่อพอหอมปากหอมคอ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมีอีหยังที่แบบเป็นตาใช้ เดี๋ยวต่ายจะมาบอกต่ออีกคือเก่า กดไลค์กดแชร์ให้กระต่ายนำนะคะ สาวอุบลจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาดุๆเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ